สวัสดีเช้าวันพุทธที่28มิถุนายนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าว,วันนี้เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบนะคะเนื่องจากว่าในเช้าว,วันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนที่รับบำนาญชราภาพอยู่เนื่องจากว่าในเดือนมิถุนายนนี้เราจะสามารถรับเงินชราภาพทันที2แดงหรือว่า2เดือนไป เลยนะคะคจากคนที่เคยได้รับอยู่เดือนละ5,025บาทเดือนนี้ก็จะได้รับ1 0 5 0บาทหรือว่าใครที่ได้รับอยู่1,685บาทก็คูณ2ไปเลยใครที่ได้รับเท่าไหนคูณ2ไปเลยสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเรื่องนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าแอดค้าช่วยดูให้หน่อยทำไมเดือนนี้ถึงได้รับบำนาญเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องตกใจเนื่องจากว่าในเดือนมิถุนายนนี้ทุกคนนะคะจะได้รับเงินบำนาญ2เดือนโดยถ้าใครที่ได้รับบำนาญอยู่เดิมเท่าไหร่เดือนนี้ก็จะเบิ้ลขึ้นไปอีก1เท่านั่นเองนะคะทำไมถึงได้2เดือนตรงนี้ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วปกติ ประกันสังคมจะให้เงินบำนาญกับทุกคนในวันที่25ของทุกเดือนอยู่แล้วนะคะซึ่งปกติถ้าหากว่าวันที่25ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ทางประกันสังคมก็จะโอนให้ก่อนวันหยุดราชการนั้นอะ่ะ1วันแบบจ่ายย้อนหลังนะคะนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ทางประกันสังคมเดิมเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะเป็นการจ่ายของเดือนพฤษภาหรืออย่างเดือนหน้ากรกฎาก็จะเป็นการจ่ายของเดือนมิถุนาแต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะจะเป็นการจ่ายแบบเดือนตรงเดือนเลยแล้วก็เริ่มทันทีมีผลในเดือนมิถุนายน2566นี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นจากของเดิมที่เป็นการจ่ายแบบย้อนหลังก็คือเดือนมิถุนาเนี้ยเราจะได้เงินบำนาญของเดือนพฤษภาแล้วเดือนหน้าเราถึงจะได้ของเดือนมิถุนาแต่คราวนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนระบบเป็นแบบจ่ายตรงเดือนต่อเดือนและการปรับครั้งนี้ก็เลยทําให้ในเดือนมิถุนายนนี้ผู้ที่รับบำนาญจากทางประกันสังคมก็เลยได้รับเงิน2เดือนกันไปเลยนะคะก็เป็นยอดของเดือนพฤษภา กับเดือนมิถุนายนนั่นเองซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้เป็นการจ่ายเพิ่มให้เราแต่อย่างใดนะคะก็เป็นเงินของเราเองนั่นแหละซึ่งจริงๆเงินของเดือนมิถุนายนเราจะต้องไปรับในเดือนกรกฎาคมเนาะแต่เขาปรับใหม่เพราะฉะนั้นก็เลยทําให้กลุ่มผู้ประกันตนที่รับบํานาญจากประกันสังคมก็เลยได้รับ2เดือนก็จะเป็นของเดือน พฤษภากับมิถุนายนนั่นเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าใครที่ได้รับเงิน2เดือนก็ไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวพอไปถึงเดือนกรกฎาคมเราก็จะได้รับเงินตามปกติเหมือนเดิมใครที่ได้รับอยู่เท่าไหร่ก็ได้รับเท่านั้นเพียงเฉพาะในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นที่เขาจะจ่ายให้เราสองเดือนนะคะก็เป็นเงินของเดือนพฤษภากับมิถุนายนซึ่งข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวสารจากทางประกันสังคมโดยนายบุญสงทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักง,งานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้มีการออกมาเปิดเผยถึงการดำเนินงานพัฒนาระบบการจ่ายประโยชน์ทดแทนบำนาญชาราภาพว่าขณะนี้ทางประกันสังคมได้มีการเปลี่ยนระบบการจ่ายประโยชน์ทดแทนบำนาญชาราภาพให้กับผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิ์เร็วขึ้นซึ่งจากเดิมที่โอนให้ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชาราภาพในเดือนถัดไปมาเป็นการโอนให้ตรงเดือนที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่25ของทุกเดือน แต่หากวันที่25ตรงกับวันหยุดราชการทางประกันสังคมก็จะโอนเงินให้ในวันทําการก่อนวันหยุดราชการทั้งนี้จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน2566นี้เป็นต้นไปสําหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินบํานาญชราภาพเดิมจะได้รับเงินบํานาญชราภาพในวันที่23มิถุนายน2566นี้ก็จะได้รับกันเป็นจํานวน2เดือนนั่นก็คือสิทธิ์ของเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนายน66นะคะส่วนผู้ที่มีสิทธิ์รับบํานาญชราภาพลายมาย ที่ได้รับการอนุมัติภายในวันที่4ของเดือนจะได้รับสิทธิ์ในงวดเดือนนั้นแต่หากมีการอนุมัติหลังวันที่4ของเดือนจะได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปแล้วก็รวมงวดเดือนปัจจุบันอีกด้วยนะคะนายบุญสงยังมีกล่าวต่ออีกนะคะว่าเงินบำนาญชราภาพก็คือเงินที่สำนักง,งานประกันสังคมใจ่ายให้กับกลุ่มผู้ประกันตนเป็นรายเดือนตลอดชีวิตโดยมีเงื่อนไขาการเกิดสิทธิ์ก็คือผู้ประกันตนจะต้องมีการจ่ายเงินสม top. ครบ180เดือนและมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนจะต้องสิ้นสุดลงด้วยดังนั้นผู้ประกันตนก็จะได้รับบำนาญชราภาพในอัตราร้อยละยของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายหากส่งเงินสมทบเกิน180เดือนก็จะได้รับบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละหนต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะและในกรณี ที่ผู้มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชาราภาพเสียชีวิตภายใน60เดือนหรือว่า5ปีนับจากเดือนที่มีสิทธิ์ ได้รับเงินบำนาญชราภาพทายาทผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิตคูณด้วยจำนวนเงินเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ60เดือนด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดง่ายๆเลยถ้าหากว่าเรารับบำนาญชราภาพอยู่ที่เดือนละ5025บาทเราเพิ่งรับมาได้แค่2เดือนเองเกิดเสียชีวิตตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะเราจะขาดทุนหรือเปล่าได้รับ2เดือนนะคะอันนี้ถ้าเราเสียชีวิต2เดือนยังเหลืออีก58เดือนตรงนี้ก็เอา5,025บาทคูณ58เดือนได้เลยทายาทก็จะได้รับเงินตรงนั้นเป็นเงินก้อนไปนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะได้60เดือนแต่ถ้าหากว่า เรารับบํานาญครบ60เดือนแล้วเรายังมีชีวิตอยู่อันนี้เราก็จะได้รับเดือนละ5้าพบาทเคยได้รับอยู่แบบนี้ก็ได้รับต่อตลอดชีวิตใครได้รับอยู่เดือนละพันหกก็รับพันหตลอดชีวิตเกิน60เดือนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเสียชีวิตก่อนเขาก็จะคืนส่วนที่เหลือที่ยังไม่ถึง60เดือนตรงนี้ให้กับทายาทนั่นเองค่ะ ทั้งนี้หากผู้ประกันตนมีคุณสมบัติครบตามข้อกําหนดของการขอรับเงินชราภาพดังกล่าวข้างตน้นก็สามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบ S e s e ลเซอร์วที่ w w w s s o g o t h แล้วก็ขอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชนหรือว่าหากมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักง,งานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะโทรสายด่วน1506ได้ตลอด24ชั่วโมงทุกวันไม่เวน้นวันหยุดราชการนะคะและสำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสง สายอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ